ถามคือ ทำไมคนต่างจังหวัดเขาไม่รู้สึกว่านายกอบจ ให้คุณให้โทษกับชีวิตเขาได้อะ ก็เพราะอำนาจมันอยู่ที่ผู้ว่าไงอำนาจไม่ได้อยู่คนไม่ได้อยู่ที่คนที่มาจากการเลือกตั้ง แต่อำนาจอยู่ที่คนที่มาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลาง คนเขาถึงไม่เอากันอำนาจไปอยู่ที่นั่น ดังนั้นหลักการที่มันควรจะเป็น นะครับหลักการที่มันควรจะเป็นคือยกเลิกส่วนภูมิภาคซะเอาอำนาจและงบประมาณส่วนนี้รวมถึงบุคลากรส่วนนี้ด้วยกลับคืนสู่ท้องถิ่น แล้วให้ท้องถิ่นเลือกผู้นำของเขาเอง หลักการง่ายๆพื้นฐานมาก นะครับ สมมุติเฉยๆนะผมสมมุติเฉยๆถ้ามีการเลือกตั้งผู้ว่าขณะที่ยังมี อบจ.อยู่ ยังมีนายกอบจ.อยู่ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิด สองอำนาจในพื้นที่ ที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน และผู้ว่าเลือกมาไม่ได้มีอิสระนะครับผู้ว่าต้องฟัง คำสั่งที่ได้รับมาจากส่วนกลาง ผมไม่ได้คิดว่าประชาชนต้องการเลือกผู้นำของตัวเอง เพื่อไปรับ ฟังคำสั่งจากส่วนกลาง ผมคิดว่าประชาชนต้องการเลือกผู้นำของตัวเองเพื่อมาพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองเพื่อมาฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ไม่ได้ตอบสนองว่าส่วนกลางต้องการอะไร